น่ากินมากเลยค่ะ
ทองมันทองนี่ เนื้อสวยนะครับ สวยนะจ๊ะ
จริงๆแล้วกรุงเทพมีบรรยากาศคล้ายต่างจังหวัดอยู่เยอะนะคะ หลายตลาดนะ เสื้อ เนี่ยมีผักพื้นบ้านเยอะนะ ร้านหมูกระทะนะคะ ขอบคุณค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างมาก ขายเป็นกิโลนะคะ มีทั้งของสดนะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูป ของใช้ต่างๆนะคะ นี่ของทะเล อาหารทะเลค่ะ แล้วมีกบด้วย ร้านใหญ่มาก เพื่อนๆคะ วันนี้ลิศออกมาจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์คันแรกที่เราเจอค่ะ แล้วดูซิว่าเราจะไปไหนกันนะ สาย8เพื่อนๆ8นะคะ กับ28สาวกสาย8นะคะ ลิศไปสาย8ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปไหนนะ เพื่อนๆฝนตกนะคะ เดี๋ยวลิศจะลงตรงมหานาคแล้วค่ะ
บ้านมนังคศิลา
สาย8นะคะ ตอนนี้ลิศมาอยู่ที่บ้านมนังคศิลา หรือว่าตรงไปข้างหน้าเป็นตลาดมหานาคนะคะ ก็คิดว่าจะไม่ไปต่อ เอาตรงนี้ดีกว่านะเพื่อนๆ เพราะว่าตากฝนมาหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามกัน เป็นตลาดนะคะ หา ซื้ออาหารตลาดนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ข้ามตรงนี้เลยค่ะ ถ้าหากตรงไปข้างหน้าจะเป็น แยกนะคะ แยกมหานาค แล้วก็จะเป็นตลาดโบเบ้ค่ะเพื่อนๆ ใกล้ๆกันนะ เลี้ยวขวาไปตรงแยกมหานาคก็จะไปนางเลิ้งได้นะคะ ตลาดนางเลิ้ง เดี๋ยวไปดูบนกลางสะพานกันค่ะ หลานหลวง 14 นะคะ ฝั่งขวามือนี่เป็นโรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ โรงพยาบาลมิชชั่นก็จะเข้าได้2ทางนะคะ ทางหลานหลวงแล้วก็อีกถนนหนึ่งนะคะ นี่ตลาดนะคะ ตลาดมหานาคอยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ชัดไหมเอ่ย ตรงไปข้างหน้าก็เป็นแยกสะพานขาวนะคะ แล้วก็โบเบ้ค่ะ โบเบ้นะคะ เวลาพี่ๆมาตลาดนี้นะคะ ลิศอยากให้ข้ามสะพานลอยค่ะ อย่าข้ามถนนนะ อันตรายมากนะคะ รถวิ่งเร็ว ขากลับลิศก็จะนั่งรถเมล์ตรงป้ายตรงนี้นะคะ กลับ ลิศว่าถ้ายังไปเดินแทดๆอยู่นะคะ อาจจะเจอฝนตอนเย็นนะก็เลยลงก่อนนะคะ วันนี้ของกินผลไม้อะไรหมดด้วยนะคะ ก็จะซื้อตลาดนี้กลับบ้าน ของกินตลาดนี้เยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่แพงด้วย หลานหลวง 11 ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเอารถมานะคะ ฝั่งตรงข้ามมีที่จอดนะคะ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเพิ่งจะทำนะคะ เอา เมื่อก่อนจะเป็นโรงหนังปารีสเก่าอะค่ะ เขาทำเป็นที่จอดรถนะ ส่วนตลาดมหานาคเนี่ยก็จะเปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะ สามารถมาได้ ถ้าเป็นช่วงเช้าตรงนี้จะเป็นตลาดสดค่ะ ซอยข้างหน้าเนี้ย ร้านขนมส่งเจ๊จวงนะคะ ฝั่งตรงข้าม ขนมห่อละประมาณ4 บาท รู้สึกว่าจะซื้อ 25 ชิ้นขึ้นไปอะค่ะ อันนี้เป็นชุมชนนะคะ ชุมชนวัดยวนคลองลำปัก ของกินเยอะมากเพื่อนๆ ตลาดเนี้ย นี่ค่ะถึงแล้วทรัพย์สินนะคะ ตลาดทรัพย์สินพัฒนา ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดผลไม้สะพานขาวนะคะ นี่ดูบริเวณด้านนอกก่อนนะ เนี่ยมีของกินของใช้เยอะแยะเลย เมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านยังคิดอยู่เลยนะคะว่า พวกของผลไม้อะไรมันหมดแล้วจะไปตลาดตรงไหนดีนะนึกไม่ออกนะคะ นั่งมาสักพักฝนตกนึกออก นี่ค่ะ ตรงโรงหนังปารีสเก่า ซ้ายมือก็จะเป็นไอ้โรงแรมปรินซ์พาเลสนะคะ ตรงโบเบแล้วเห็นไหมคะเนี่ย คลองผดุงกรุงเกษมนะคะ ตรงสะพานข้างหน้าเนี้ย เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปสุดๆเลยนะคะ ไปหัวลำโพงได้ลิฟต์จะเข้าแล้วนะคะ นี่มีกล้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแคะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้อร่อยเพื่อนๆ นี่ แล้วมีโจ๊กหมูด้วยอ่ะ ปลาทูนะคะ เราเข้าตลาดเลยค่ะ ฝนลงเม็ดแปะๆ ข้าวแกง 40 บาท ผลไม้เยอะเลย ตลาดนี้นะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวมานะคะ นักท่องเที่ยวจาก โรงแรมปรินซ์พาเลซอะค่ะ มาเดินนะคะ ราคา 25 บาท ลองกองยะลา มีแก้วมังกร ผักค่ะ เนี่ยมีผักพื้นบ้านเยอะนะ ร้านเป็ดปลาทูเทเวศ
วันนี้ผมไม่อยากเมื่อท้ายกันกีพานคงจะขอทีคุณหรือว่าคุณจักอยู่นู้นอยู่ใส่ไหมโดนมาถึง
ผักนะคะ เดี๋ยววนนะคะ เป็นล็อกๆไป ถอดแจ็คเก็ตก่อนนะคะ เมื่อกี้ใส่แจ็คเก็ตคลุมฝนมานะเพื่อนๆ ว่าถ้าเดินในนี้ใส่แจ็คเก็ตอย่างเงี้ยมันจะร้อน
ครับผม ครับพี่ ชมได้ชมได้
ชมได้
มาเด้อทุเรียนเด้อช่องไหนครับ
Richie on the way ค่ะ
ทองมันทองนี่ เนื้อสวยนะครับ สวยนะจ๊ะ
สวยๆค่ะ
ทองจ้าของใต้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่เพื่อนๆ ในนี้ น่ากินมาก เดี๋ยวกลับมานะคะ จะเอามาเอาแก้วมังกร ยังไม่แบกอะตอนนี้ เมื่อวานไปตลาดลุงเพิ่มค่ะ ตลาดหลังการบินไทยมานะคะ อาหารอร่อย เสื้อผ้ายังมีขายนะคะ มีเสื้อผ้าไว้ทำงานวัยรุ่นนะคะ แฟชั่นสูงวัยมีนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้ากัน เพราะตลาดนั้นแบบค่อนข้างเงียบนะคะ ร้านค้าตรงอาหารนะโอเคนะคะ ยังได้ แต่ว่าตรงเสื้อผ้านี่แบบว่าเงียบนะ ไปเป็นกำลังใจให้ร้านค้ากันค่ะ มีกุ้ง มีปลาทู
เอ๊ะ
ปลาเผานะคะ ขันนะคะทางนี้
บอกเขาบอกเข้าไปทีู่ร้านละคนเอาทองไปขายที่ร้านมัน200
ขาหม
กว่าคน ขายจะยับเยินเลย
มีไก่ด้วย
เดี๋ยวพี่มาเอานะ
ตลาดนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนสักประมาณบ่ายโมงนะคะ เริ่มมีตั้งแล้วนะคะ เที่ยงบ่ายโมง เดี๋ยวใส่รายละเอียดเอาไว้นะคะ เผื่อลิศจำพลาดนะ ใส่รายละเอียดไว้ตรงคอมเมนต์บนสุดปักหมุดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ Google Map พามานะคะ เดี๋ยวจะวนมาทางนี้อีกล็อกหนึ่งแล้วนะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไปไหนก็ยืดอกนะคะ พกร่มนะ ปลาเผา อันนี้ยังขึ้นไม่เต็มนะ มีข้าวค่ะ ค่ะ ปลาตัวเท่าไหร่คะ
150 160
เอาให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวมาเอา ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวพี่ออกมาเอา เดี๋ยวพี่ออกมาเอา เก็บไว้ตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มากอะ
วันนี้อยู่คนเดียวเลยทำไม่ทันทำแต่ปลา
ทำแต่ปลานะไก่ยังไม่มี เป็นเมี่ยงปลา
ก็เลยมานั่ง
ยังได้ขายนะคะ จ้ะจ้ะ มีข้าวค่ะ ข้าวต้มมี ข้าวสวยมี แล้วก็น้ำพริกนะคะ บรรยากาศตอนนี้บ่าย 3นะ คนเลิกงานยังไม่มานะคะ ยังไม่เดิน ร้านน้ำปั่นร้านนี้อร่อยนะเพื่อนๆ มีปลานึ่งด้วยค่ะ ปลานึ่งมีผักนะ น้ำพริก ข้าวโพดนะคะ อาหารอีสานน่าทานมากเลย เดินมาด้านหลังนะคะ จะเป็นผักผลไม้อาหารสด อาทีละฝั่งนะคะ ลิศอยากไปไหว้พระนอนนะที่วัดโพ อยากไปเดินเล่นท่าเตียนค่ะ วันนี้กะว่าจะไปอยู่เหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่า อาจจะไปเจอฝนหนักๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะหาที่หลบยากอะ นอกจากหลบในวัดนะคะ อยากไปซื้อโปสการ์ดค่ะ <chuckles> นี่ยังคาใจอยู่กับโปสการ์ดมากเลยนะคะ อยากได้โปสการ์ดสวยๆอะ ในกรุงเทพหายากจัง ต้องไปแบบตลาดน้ำอะไรแบบนี้นะคะ วันนั้นไปสวย ที่ตลาดน้ำคลองรัฐมยมค่ะ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเป็นงานลิขสิทธิ์เขาใช้ paint เอา นี่ไข่ไก่ 10 ฟอง 46 เอาไข่ 10 ใบค่ะ อันนี้เบอร์ 1ไหมคะพี่ เอา 10 ใบ มาซื้อไข่ไก่จากบ้านหน่อยนึงนะ เบทาโก 10 ฟอง 55เอา 10 ใบเฮีย ได้มา 5 ใบ 10 ใบ 5 ใบไม่พอได้กินค่ะแป๊บเดียว เนื้อหมูสดนะคะ แล้วก็ขาหมูเจ้าอร่อยค่ะ นี่อะโวคาโดเขาสดมาก อะโวคาโดค่ะ หวานน้อย
เด็กที่ไหนเดินตามตูด
เท่าไหร่คะ
35จ้ะ
แป๊บนึงนะลูก เก็บไข่ก่อน
จอดได้ไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จ่ายเอง ขอบคุณค่ะ เจ็บคอกินน้ำแข็ง2วันแล้ว <laughs> เมื่อวานก็กินอะโวคาโดนะคะ ตรงตลาดนัดตึกซันอะ ลืม วันนี้ก็ลืมค่ะ <laughs> เห็นอะโวคาโดแล้วใจบาง เป็นพวก ปิ้งๆย่างๆนะคะ เจ้านี้ราคาน่ารักด้วย วนค่ะวน จะมีพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้ของใช้นะคะ ต่างๆอยู่ล็อกริมสุด มีหน้ากากหมู ของทอดเป็นจานๆนะคะ โอ้บัวลอยไข่หวาน กำลังตอกไข่เลย มีเครป กล้วยทอด หม่าล่าลุงบอล 10 บาท บางร้านยังไม่มานะ อ๋อ ตรงนี้มีน้ำปั่นอีกเจ้าหนึ่ง ของสด มีทั้งของสดนะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูป ของใช้ต่างๆนะคะ นี่ของทะเล อาหารทะเลค่ะ หมุนนะคะ ไก่ มีกบด้วย กบ ปลานะคะ นี่สดๆเลยค่ะ กุ้งเป็น ตลาดอะขนาดกำลังดีนะคะเพื่อนๆ แล้วของครบ มาได้ทุกวันค่ะ ถ้าเป็นอาหารสำเร็จก็จะขึ้นเต็มๆช่วงสักประมาณ4โมงนะคะ ร้านชากาแฟ ปลาหมึก หมึกย่าง เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาทอดฉ่าๆนะคะ ตรงนี้ ปลาทอด มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีหอยแมงภู่ด้วย ถุงละ50 บาท นี่ทอดใหม่ๆเลยค่ะ สีสวยเลย วนนะคะ มารับของใช้ ร้านใหญ่มาก ของเล่น เสื้อผ้าค่ะ จริงๆแล้วกรุงเทพมีบรรยากาศคล้ายต่างจังหวัดอยู่เยอะนะคะ หลายตลาดนะ เสื้อ เมื่อวันอาทิตย์พาไปตลาดวัดกลางเพื่อนๆ ตลาดวัดกลางอยู่ถนนเทิดไทยประมาณเทิดไทย10นะคะ ใกล้ๆตลาดพลู โอ้โห มีความเป็นต่างจังหวัดเยอะมากค่ะ บรรยากาศนะแบบสุดๆเลย เขาอยู่ริมคลอง Bangkok ใหญ่นะคะ ของกินเยอะมาก อร่อย อร่อยมาก โดยเฉพาะนะคะที่ลิศไปรอคิวซื้อครึ่งชั่วโมงอ่ะ ขนมผักกาดนะคะ เป็นอะไรที่ลิศรอนานสุดแล้ว เพราะปกติลิศจะเป็นคนไม่ค่อยชอบต่อคิวรอซื้อของกินนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นเนี่ย เวลาเจอร้านไหนคนเยอะๆจะไม่ค่อยได้ทาน อันนี้เนื้อนะคะ ขนมผักกาดเขาอะ ตัวผักกาด ตัวแป้งผักกาดเขาเนี่ยจะนุ่มมาก แล้วเขาปรุงรสอร่อยค่ะ แล้วที่เด็ดของเขาที่ลิศว่าอร่อยนะ ก็คือไข่ เพราะเขาบอกว่าเขาสั่งไข่นะคะ จากที่ที่หนึ่ง แล้วถ้าไข่เนี่ย มันเหลวเป็นน้ำเนี่ยเขาจะคืน ไข่มันเหลวเป็นน้ำ หรือว่าถ้าไข่ไม่แดงเขาก็จะไม่ใช้ค่ะ มันทำให้ไข่เนี่ยอร่อย เวลากินคู่กันกับไอตัวผักกาดเนี่ยมันจะอร่อยมาก แล้วถั่วงอกเขาอะผัดกำลังกินอะนะคะ ตรงนี้มีเฟรนช์ฟรายด้วย พวกของทอดนะคะ ครบแล้ว เป็นตลาดน่ารักน่ารักนะคะ เดินสบายๆ เดี๋ยวลองชิมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วจะบอกเพื่อนๆ แล้วก็จะไปซื้อผลไม้ เอาปลานะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหน ค่อยว่ากันนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ฝนตก เที่ยวเท่าที่ไปไหวนะ เท่าที่ไปได้นะคะ อ๋อ พรุ่งนี้ลิศมีนัดนะคะ คุณหมอนัดตอนช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆ นัดฟังผลนะคะ ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารนะคะ เป็นกำลังใจให้ลิศด้วยนะ <chuckles> อันนี้ถุงหางเครื่องค่ะ
มาแล้วไอ้เจ๊มาแล้ว มาด้วย
อันนี้ของพี่เหรอคะไหนขอดูเนื้อนิดนึง น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โหหนัก <laughs> ขอบคุณค่ะ โหเต็มเลยค่ะวันนี้ ผลไม้ซะหน่อยนะคะ อะโวคาโดอร่อยค่ะไม่ได้กินแล้วนะคะ ผลไม้ก็เยอะ แอปเปิลลูกละ20 บาท
เอาครับ เอาเลย
เอาโวคาเอ้ยไม่ใช่
340
จ้ะ
เจลูกเลือกให้หน่อยค่ะเอา2ลูกใหญ่ๆ
สองลูกใหญ่ๆ สองลูกใหญ่ๆเนี่ยใหญ่ นี่
นี่
2 7 2 70
ถ้า 70 บาท
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเหมือนจะหนัก <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องพิทักษ์ไข่ตรง ถุงหน้าท้องลิศด้วยนะคะเพราะใส่เป้ไว้หน้าท้องเดี๋ยววันนี้ปิดคลิปตรงนี้นะคะออกไปทางนี้นิดนึงค่ะออกไปทางด้านข้างตลาดนิดนึงดีกว่า ตลาดทรัพย์สินพัฒนานะคะ ตรงข้ามกับตลาดมหานาคถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะคะซื้อสินค้านะคะของกินนะคะอาหารสำเร็จรูปหรือไม่ก็เป็นพวกของใช้ต่างๆจิปาถะนะคะเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปตรงนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมและติดตามค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ